เฮ้ยพวกนี้ ทำส้นตีนบอลหาอะไรกันอยู่เนี่ย เขาแค่ถ่ายคลิป จะลงพวกเองนี่แหละเบตัง สัตว์ คลิปนี้อาจจะคำหยาบแรงไปหน่อยแต่อาจจะแรงแรงมากแต่ว่าผมพูดน้อย ไอสัตว์พวกนี้มันแม่งมาทำอะไรหน้าบ้านผมเนี่ย แต่พวกนี้มันน่าจะนำมาทำบนหาอะไรสักอย่างนั่นแหละ ไม่รู้แต่ผมกินปลาทู อู้อร่อยฮะ อร่อย ตักเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอเช็ดกล้องก่อน แย่เข้าไปใหญ่ เอ๊ะ ชิบหายแย่เข้าไปใหญ่เลย กูไม่ได้ตักข้าวนี่หว่าไอ้สัตว์ อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ ทำไมสองคน ปลาทูอร่อยไหม อ่ะ